Apple Campus คูเปอร์ติโน ปี 1980
มันต้องเป็นความคิดใหม่ มันต้องเป็นสัญชาตญาณ ก่อนการตระหนักรู้ ผมอยากรู้ว่าคุณต้องการทำอะไรก่อนคุณจะรู้ตัวอีกว่าคุณต้องการมัน
เรากำลังพูดถึง prompt command ใช่ไหม
บิล เรากำลังพูดถึงทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกอย่างเลย ลิซ่า มันคืออนาคต ผมขอบอกคุณเดี๋ยวนี้เลย <laughs> ลิซ่าจะอยู่ไปอีก10 ปีข้างหน้า เหมือนที่ Apple II อยู่ใน3 ปีที่ผ่านมา ผมบอกคุณได้เดี๋ยวนี้เลย คุณรู้ไหมทำไมคนถึงซื้อ Apple ทำไมเขาถึงซื้อ Apple ไม่ซื้อของคู่แข่ง เพราะมันเป็นภาพลักษณ์ มันเป็นสถานะทางสังคม ไม่คุณรู้ไหมมันเป็นมากกว่านั้นอีกนะ มันเป็นกระแสของสังคม เรายกระดับขึ้นไป และถ้าหากเราจะอยู่บนนั้น เราจะต้องเสี่ยงทุกอย่าง อาร์ติสผู้ยิ่งใหญ่ดีแลน ปิกัสโซ นิวตัน พวกเขาเสี่ยงที่จะล้มเหลว และถ้าหากเราต้องการจะยิ่งใหญ่ เราก็ต้องเสี่ยงเหมือนกัน
กับ command bar เหรอ
กับทุกอย่าง และมันเริ่มด้วยสิ่งเล็กๆ
มันมีฟังก์ชันมากกว่า 20 ฟังก์ชันที่เชื่อมโยงกับทุกตัวแปรของ command bar ซึ่งมันจะต้องใช้เวลาหลายอาทิตย์ถ้าจะโปรแกรม
เราไม่ได้คิดจะทำอะไรอย่างที่ IBM ทำไปแล้ว และผมพร้อมจะเสี่ยงไปกับวิสัยทัศน์ของเรามากกว่า ที่จะทำสินค้าเลียนแบบ เราต้องสร้างสิ่งเล็กๆให้มันเป็นสิ่งที่ลืมไม่ได้ เราเริ่มจากสิ่งที่ง่ายๆลิซ่าไร อะไรเกิดขึ้นถ้าผมคลิกแท็บเหล่านี้
ก็จะมีเมนูปรากฏบนจอจากนั้นก็จะมี Preference แล้วก็ Page Option
โอเค ถูกต้อง เอาละผมจะต้องกดแท็บอันไหน เพื่อเปลี่ยนชนิดของฟอนต์ เรามีชนิดของฟอนต์ให้เลือกอยู่กี่แบบบนลิซ่าไร
นั่นเป็นเรื่องที่ผมอยากจะปรึกษากับคุณสตีฟ
ผมให้คุณคิดฟอนต์มาหลายเดือนแล้วนะ
แต่ทุกอย่างที่เราคุยกันเป็นคอนเซปต์และผมขอโทษนะหน้าตาของฟอนต์มันไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนอะไรเลย จริงๆ
ทุกๆอย่าง เป็นเรื่องเร่งด่วนทุกอย่าง ถ้าเราอยากทำให้วิสัยทัศน์ของการสร้างลิซ่ากลายเป็นจริง เราต้องทำมันในเวลานับเป็นชั่วโมงและสร้างสิ่งที่ดีเยี่ยม
ใช่แต่เราต้องเร่งส่งงานซอฟต์แวร์และขอโทษนะเพิ่มฟอนต์สวยก็ไม่เปลี่ยนอะไรหรอกใช่ไหมบิล
ถ้าคุณไม่มี ความกระตือรือร้นร่วมกับเรา และไม่แคร์วิสัยทัศน์ของบริษัทนี้
ผมแค่ไม่เข้าใจ
ออกไป
อะไรนะ
เก็บของคุณแล้วออกไป
อะไรนะ
คุณจบแล้ว
นี่คุณจะไล่ผมออกงั้นเหรอ
ไม่ใช่จะ ผมไล่คุณออกไปแล้ว ทำไมคุณยังยืนอยู่ตรงนี้
อึมครึมในบรรยากาศ คือ <coughs> สตีฟเขาเป็นโปรแกรมเมอร์ที่เก่งที่สุดของแผนกนะ
เขาเป็นโปรแกรมเมอร์ที่เก่งที่สุดที่ไม่สนวิสัยทัศน์ของเรา
โอเคผมรู้ว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะพูด
งั้นก็หุบปากไปสิบิล
หุบปาก
ขอโทษที่ขัดจังหวะค่ะคุณ Jobs แต่ว่าทนายของคุณมาแล้วนัด8 โมงค่ะ
เอาละ ผมต้องการเห็นตัวอย่างบ่ายวันนี้นั่นเป็นเพราะเราออกแบบ Word Processor แต่ว่าดันไม่มีฟอนต์ และมันจะเกิดขึ้นอีกไม่ได้ เพราะงั้นแก้ไขซะ